วันนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประชาชนประกาศชัยชนะทำไมถึงพูดอย่างเงี้ยเหรอหลายปีที่ผ่านมานะครับใครแม่งไปถ่ายคลิปตอนตำรวจตั้งด่านเนี่ยมันโดนจับทุกรายวันนี้ครับเราจะเป็นเอกราชกันแล้วเราจะเอามาบอกว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาล่าสุดนะครับบอกว่าการถ่ายคลิปตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ในขณะตั้งด่านตรวจเนี่ยสามารถทำได้ไม่เป็นความผิดตามกฎหมายอาญาเลยรายละเอียดเป็นยังไงมาฟังกันหน่อยดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรเราไปกันช้าๆหน่อยครับนานๆนานๆทีนะจะมีเรื่องให้อารมณ์ดีอย่างนี้บ้างนะคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ 3798/2564 3798/2564 ลองไปหาอ่านกันดูได้นะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาจากกรณีที่มีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาไปถ่ายคลิปตำรวจเขาถ่ายคลิปที่ว่าเนี่ยเขาเอาไปอัพลงด้วยนะครับอัพลงโซเชียลเลยนะครับเขาถ่ายไปเนี่ยตำรวจชื่ออะไรตั้งด่านตรงนี้ใครเป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็ยืนอยู่บนฟุตบาทไม่ลงมาในพื้นผิวจราจรแค่ไปถ่ายคลิปในขณะตำรวจตั้งด่านตรวจจะเป็นด่านจราจรด่านอะไรก็ช่างมันเถอะมันก็คือด่านตรวจด่านนึงเนี่ยทีนี้ปรากฏว่าตำรวจครับแจ้งข้อกล่าวหากับพ่อหนุ่มรายนั้นแจ้งข้อหาหนักเลยนะ 1. ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเขาแจ้งข้อหามาเลยนะครับมาตรา138 397 397นี่คือสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะสร้างความเดือดร้อนรำคาญจากกรณีการไปบันทึกภาพตำรวจขณะตั้งด่านนะครับเหตุเกิดที่จังหวัดเชียงรายนะครับจำเลยครับให้การปฏิเสธศาลชั้นต้นลงโทษปรับในเรื่องของสร้างความเดือดร้อนรำคาญ 5,000 บาทส่วนข้อหาอื่นให้ยกนะคือศาลเนี่ยยกเรื่องของขัดขวางเจ้าพนักงานออกไปเลยมาตรา138เนี่ยชั้นต้นนะอุทธรณ์เนี่ยก็ลงศาลอุทธรณ์นะครับแก้เป็นว่ายกฟ้องอัยการที่อัยการฟ้องมาเรื่องของสร้างความเดือดร้อนรำคาญด้วยเข้าไปถึงศาลฎีกาศาลฎีกาบอกยกทั้งคู่เลยเพราะงั้นเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นข้อหาที่ตำรวจเนี่ยเขาเอามาใช้ในการแจ้งข้อหาคนที่ชอบมาถ่ายคลิปในขณะที่กำลังตั้งด่านอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะเหตุผลของศาลฎีกาท่านลงไว้ค่อนข้างน่าสนใจมากท่านบอกนะครับว่าการที่จะอ้างว่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญจะต้องดูว่าประชาชนคนนั้นเนี่ยเขาไปถ่ายคลิปเนี่ยเขาไปยืนขวางด่านตรวจไหมปรากฏเขาก็อยู่บนฟุตบาทก็ไม่ลงมาขวางรถไม่ให้รถเข้าด่านศาลท่านก็ดูละเอียดนะศาลยังบอกอีกว่าในการถ่ายคลิปของจำเลยเนี่ยเป็นไปเพื่อการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งเมื่อศาลดูคลิปแล้วก็ไม่ได้พบว่าเป็นการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดและไม่ได้ก่อความเดือดร้อนรำคาญด้วยอีกทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังมีนโยบายวิทยุในราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงวันที่ 21 สิงหาคม 2561 สมัยของผบ.จักรทิพย์ชัยจินดานะครับนี่อยู่ในมือผมเนี่ยโดยมีเนื้อหากำชับการทำงานของเจ้าที่ให้เหมาะสมเพราะปรากฏภาพตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเวลาตำรวจทำไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมและไม่มีคำสั่งหรือกฎหมายห้ามไม่ให้ประชาชนตรวจสอบการทำงานของเจ้าที่ตำรวจโดยในระหว่างของการสืบพยานเนี่ยก็มีการถามว่ามันก็มีใช่ไหมตำรวจที่ไปทำด่านเถื่อนไปทำด่านลอยหรือตำรวจปลอมซึ่งเขาก็ยอมรับว่ามันมีเพราะงั้นการที่ประชาชนจะไปตรวจสอบเนี่ยจะได้รู้ว่าเป็นตำรวจจริงไหมเป็นด่านเถื่อนจริงไหม หรือเป็นด่านลอยที่ไม่ได้มีการรับรู้จากผู้หลักผู้ใหญ่ในสน.แห่งนั้นก็ยอมรับว่ามีเมื่อยอมรับว่ามีมันจึงเป็นสิ่งที่ประชาชนย่อมสามารถตรวจสอบได้ตราบเท่าที่ไม่ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่คือผมเห็นมาหลายโรงพักแล้วหลายด่านแล้วพอแค่ไปถ่ายคลิปแจ้งข้อหา138แจ้งข้อหาสร้างความเดือดร้อนรำคาญวันนี้ศาลฎีกายกฟ้องแล้วถ้ายังเห็นแจ้งอีกเพราะคนไปถ่ายคลิปให้รู้ไว้เลยว่าหลังจากนี้คือ157นะหลังจากนี้คือการเลือกการปฏิบัตินะครับฟังมาแล้วเครียดกันจริงเลยนะผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ D-Nite นะครับเป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับออกฤทธิ์ส่วนประกอบจาก L-theanine เข้มข้นออกฤทธิ์คล้ายกัญชงแต่ไม่ใช่สารเสพติดช่วยในการนอนหลับเหมาะสำหรับวัยทำงานใครนอนน้อยนอนไม่พอนอนไม่เต็มอิ่มทานก่อนนอนตื่นขึ้นมาสดชื่นผ่อนคลายสมองปลอดโปร่งพร้อมไปทำงานที่สำคัญ D-Nite หาซื้อได้ตาม 7-Eleven ชั้นนำทั่วประเทศหรือพิมพ์ไปที่ Line @D-Night ถ้าบอกว่ามาจากทนายคู่ใจจะได้รับส่วนลดเป็นพิเศษด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับและถ้าใครต้องการให้เรารีวิวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใดๆนะครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 092-453-3393 นะครับหรือจะปรึกษากฎหมายก็ได้นะครับเป็นไงฮะข้อกฎหมายเหล่านี้นะครับจริงๆมีอันนึงนะน่าสนใจมากนะครับในคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับการตั้งด่านนะเขาบอกว่าห้ามตำรวจเนี่ยใช้กิริยาวาจาไม่สุภาพกับประชาชนและต้องเปิดเผยตัวตนห้ามปิดบังหน้าตาห้ามสวมหมวกผ้าไหมหรือหมวกไอ้โม่งคือถ้าเห็นตำรวจปิดหน้าตาปิดใส่แว่นอะไรเนี่ยขอให้ถอดต้องถอดนะไม่งั้นถือว่าขัดขืนคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับนี่คือสิทธิตามกฎหมายและที่เหตุผลที่ผบ.ตร.ในสมัยนั้นออกมาคือแก้ข้อครหาที่ว่าตำรวจไปตั้งด่านเถื่อนไปแอบรีดไถประชาชนไปตั้งด่านหลังเสาไฟฟ้าให้ประชาชนช่วยผบ.ตร.ตรวจสอบด้วยแต่การช่วยตรวจสอบไม่ใช่ไปขัดขวางการทำงานคุณอยากถ่ายคุณเอากล้องขึ้นมาคุณยืนบนฟุตบาทคุณเดินไปถามว่าเขาชื่ออะไรยศอะไรบันทึกไว้แล้วไปรายงานผู้บังคับบัญชาถ้าเห็นว่าอะไรไม่ถูกต้องแต่ย้ำอีกครั้งว่าคุณมีสิทธิ์ถ่ายคุณมีสิทธิ์ใช้กล้องมือถือบันทึกได้ทุกอย่างไม่เป็นความผิดตามกฎหมายถ้าใครสงสัยก็สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมแต่วันนี้ครับโอ้ยชัยชนะของประชาชนอีกอย่างหนึ่งเพิ่งจะรู้ว่าคุณก็มีสิทธิ์ถ่ายภาพแต่กว่าจะชนะมาได้ประชาชนต้องเป็นจำเลยมาต้องหลายปีนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครถ้าชอบกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้ครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ